บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐาน ของท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไป ทิฏฐิวิสุทธิ์คือการทำความเห็นของตนให้บริสุทธิ์ ตามหลักของวิปัสสนากรรมฐานนั้น ในข้อต่อไป ก็เพื่อจะมองถึงความจริงแห่งสังขารทั้งหลาย ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ตามปกติแล้ว ความรู้สึกของสามัญชน ที่ไม่ได้ศึกษาไม่สดับไม่ได้สดับธรรมของพระอริยะ มักจะมีการกำหนดหมายและมีความรู้สึกในสิ่งซึ่งโดยสภาพที่แท้จริงแล้วไม่เที่ยง ว่าเป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอน จึงทำให้ บุคคลเหล่านั้นดำรงชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ทั้งในวัย ในชีวิตและในความไม่มีโรคแห่งตน บุคคลผู้ประมาท มองชีวิตที่สั้นเพียงเล็กน้อย คล้ายๆว่าตัวเองจะอยู่ค้ำฟ้า ไม่ได้ใช้เวลาที่มาถึงเข้า ให้กอบด้วยสาระประโยชน์ เพื่อสร้างสาระแก่นสารแห่งชีวิตของตนเอาไว้ เพราะอายุของมนุษย์นั้น เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว จะเป็นอายุที่น้อยมาก ข้อนี้ท่านได้เล่าถึง มาลาภารีเทพบุตร ซึ่งได้ทราบการดำรงชีวิตของมนุษย์ จากนางปาติปูชิกาเทพธิดา ทราบว่ามนุษย์ได้ใช้ชีวิตไป ด้วยความประมาท ก็เกิดความสังเวชสลดจิต ที่คนซึ่ง มีชีวิตเพียงเล็กน้อยแล้ว น่าจะตักตวงโอกาสเหล่านั้น ให้มีประโยชน์มากขึ้น แต่กลับปล่อยผ่านแต่กลับปล่อยให้ผ่านพ้นไป ซึ่งความประมาทในที่นี้ก็สรุปลงที่สามประการดังกล่าวแล้วคือในวัยในชีวิตและในความไม่มีโรค ขั้นของวิปัสสนากรรมฐาน จึงสอนให้มองความจริงแห่งสังขารทั้งหลาย ซึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือสิ่งที่เป็นนามกับสิ่งที่เป็นรูป ให้เห็นว่า เป็นอนิจจตา คือเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน ลักษณะของความจริงส่วนนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าหรือไม่บังเกิดขึ้น แต่เป็นกฎธรรมชาติธรรมดา ที่มีอยู่อย่างอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม สังขารทั้งหลาย ก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้า เป็นเพียงแต่ผู้ค้นพบนำมาเปิดเผยชี้แจงแสดงแก่โลกตามความจริงเท่านั้น การกำหนดพิจารณาสังขาร หรือกำหนดพิจารณานามรูปตามหลักของไตรลักษณ์นั้น บุคคลจะต้องทำความเข้าใจถึงภาวะที่เรียกว่าอนิจจตา ที่แปลว่าเป็นของไม่เที่ยง ซึ่งท่านให้นิยามความหมายไว้ว่า เนื่องจากสังขารทั้งหลาย มีการเกิดขึ้นแล้วจะต้องเสื่อมสลายไป เป็นธรรมดา ไม่มีสังขารใดที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่เสื่อมไม่เปลี่ยนแปลง ประการที่สอง สังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดไป ประการที่สามสังขารเหล่านั้น ดำรงอยู่ได้เพียงชั่วขณะใดขณะหนึ่งเท่านั้น แต่ชั้นของการพินิจพิจารณาเพื่อปรับจิตให้ยอมรับความจริงในส่วนนี้ ผู้พิจารณาจะต้องอาศัย ตัวปัญญาหรือสัมปชัญญะ เป็นหลักในการพิจารณา มีสติเป็นตัวตามมีความเพียรเป็นตัวสนับสนุน ชั้นของการพิจารณา ท่านจำแนกไว้หลายชั้นด้วยกัน ชั้นแรกก็คือชั้นของปริยัติ ได้แก่การศึกษาการจำทรงการท่องบนสาธยาย เช่นเวลาทำวัดเช้าก็สวดกันว่า รูปังอนิจจัง เวทนานิจจาสัญญานิจจาสังขารานิจจา วิญญาณังอนิจจัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่ารูปเป็นของไม่เที่ยง เวทนาเป็นของไม่เที่ยง สัญญาเป็นของไม่เที่ยงสังขารเป็นของไม่เที่ยงวิญญาณเป็นของไม่เที่ยง ซึ่งการสวดในลักษณะนี้ ใจก็ต้องกำหนดอยู่ ที่ข้อความซึ่งสวดอยู่ เมื่อได้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาตามไป หรือการสวดเพียงครั้งสองครั้งอาจจะไม่เห็น แต่เมื่อสวดบ่อยๆคิดตามไปบ่อยๆความเข้าใจการยอมรับความจริงในชั้นนี้ก็จะบังเกิดขึ้น อย่างน้อยที่สุด เมื่อสวดและพิจารณาตามไปโดยวิธีนี้ บุคคลเหล่านั้นสามารถบรรเทาความเศร้าโศก เมื่อประสบกับความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนต่างๆไปได้ เพราะสิ่งที่ได้สวดร้องท่องบน และสิ่งที่ได้พินิจพิจารณาไว้นั้น ได้ถูกเก็บไว้ภายในจิตสำนึก ทำนองเดียวกับความรู้เรื่องราวต่างๆที่บุคคลเก็บไว้ภายในใจ ดูไปแล้วคล้ายๆจะไม่มี แต่เมื่อมีปัญหาที่จะต้องตอบ จะต้องแก้ข้อข้องใจต่างๆหรือจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น ความรู้เหล่านั้นก็เกิดขึ้น มาช่วยเหลือในการตอบ การทำงานของบุคคล การพิจารณาไตรลักษณ์ตามหลักปริยัติชั้นต้น ก็มีนัยยะเช่นเดียวกัน พิจารณาไปบ่อยๆสวดบ่อยๆคิดตามไปบ่อยๆ สิ่งเหล่านั้นจะถูกเก็บไว้ภายในจิต เวลาประสบกับความจริงแห่งชีวิต คือความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย ปัญญาที่เก็บไว้ เหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นมาช่วยคุ้มครองใจ แม้มีสัตว์มีบุคคลมีสิ่งของอันเป็นที่รัก แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าแตกทำลายไป ใจก็จะได้หลักเป็นเครื่องคุ้มครอง ไม่ต้องเศร้าโศกในท่ามกลางของบุคคลผู้เศร้าโศก เพราะยอมรับว่านั่นคือความจริงอย่างหนึ่งที่ชีวิตทั้งหลายจะต้องประสบ อีกชั้นหนึ่ง ท่านใช้คำว่า จินตาสมสนะใน คือการพิจารณาโดยนัยยะของความคิด หมายความว่าเมื่อบุคคลได้เห็น ได้พิจารณาถึงรูปในชั้นของปริยัติมาพอสมควรแล้ว ต่อไปก็อาศัยรูปอย่างใดอย่างหนึ่งในปัจจุบันนี้เอง ซึ่งอาจจะดูมาจากลมหายใจเข้าออก ที่มีความแปรปรวนมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เมื่อมองเห็นได้ชัดเจนในจุดนั้นแล้ว ก็จะโยงความเข้าใจไปหาส่วนอื่นๆของนามรูปเหล่านั้น จนในที่สุด จะมองเห็นถึงความจริง ของนามรูป ว่านามรูปทั้งหลายหรือสังขารทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต ก็ได้ดับไปแล้วในอดีต ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะดับในอนาคต ที่มีอยู่เป็นอยู่ ก็จะดับไป ในปัจจุบันนี้ แล้วความเข้าใจเหล่านั้นก็จะโยงเข้าหารูปนามทั้งมวลในโลกนี้ ว่าตกอยู่ในสภาพอันเดียวกัน อย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงวิปัสสนาญาณ แก่ท่านปัญจวัคคีย์ ตอนที่ว่าด้วย การมอง รูปนามในแง่มุมต่างๆ ว่าขันธ์ห้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีตก็ดีอนาคตก็ดีปัจจุบันก็ดี หยาบก็ดีละเอียดก็ดีเลวก็ดีประณีตก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ใกล้ก็ดี รูปทั้งหมด ก็เพียงสักแต่ว่ารูปเท่านั้น เพราะมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เมื่อพิจารณาเจาะลงไปในส่วนนี้ บุคคลก็จะมองเห็นความจริงว่า ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของนามรูปนั้น มีอยู่ตลอดเวลา หรือดูแบบหยาบๆก็อาจจะเอารูปถ่ายในวัยต่างๆมาวางเรียงกัน แล้วดู ก็จะเห็นโดยความเป็นอันเดียวกัน ซึ่งการพินิจพิจารณาในชั้นนี้ ถ้าหากว่าให้เห็นได้ชัดเจน ด้วยสายตาของปัญญาธรรมดา เราอาจจะกางฟิล์มภาพยนตร์ออกมาดู ก็เห็นก็จะเห็นได้ว่า ภาพยนตร์ที่ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นบทเป็นบาทมีการพูดจาปราศัยนั้นที่จริงเกิดดับตลอด แต่อาศัยที่มันเกิดดับเร็วเท่านั้น แล้วดูแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวติดต่อกัน แท้ที่จริงรูปเหล่านั้นได้เกิดดับมาเป็นพันๆครั้ง อิริยาบถต่างๆที่ปรากฏในฟิล์มภาพยนตร์ซึ่งดูด้วยตาเปล่านั้น เป็นอิริยาบถที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปโดยลำดับ เวลาเข้าเครื่องฉายภาพยนตร์มันหมุนไปเร็ว เราดูเป็นอาการต่อเนื่อง ซึ่งตามหลักแล้วก็ดับ เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอด นี่คือการพินิจพิจารณามองให้เห็น ถึงความจริงของนามรูป โดยเริ่มมาจากจุดใดจุดหนึ่งให้ได้เสียก่อน ในชั้นต่อไปท่านใช้ คำบาลีว่า อัฏฐานะสมณะใน คือพินิจพิจารณาถึงใน อดีตการอันยาวนาน โดยเริ่มมาจาก รูปของใครก็ได้ ซึ่งตามปกติแล้วการพิจารณารูป ในตอนต้น มักจะเป็นการพิจารณารูปของตนเองเพราะใกล้ชิดมาก มองดูถึงความเปลี่ยนแปลงรูปร่างกายในอดีต ตั้งแต่เริ่มเกิดมา เราจะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงมาตลอด ภาวะโดยสรุปในความเป็นนามเป็นรูปเหล่านั้นก็เกิดดับมาเรื่อย และดับเป็นช่วงใหญ่คือดับในวัยต่างๆ ก็เป็นความดับที่เห็นได้ชัดเจน ว่าที่จริงแล้ว เราในในสมัยเด็กกับเราในสมัยปัจจุบัน ไม่ใช่เป็นอันเดียวกัน แต่ว่าเกี่ยวเนื่องถึงกันเท่านั้น เป็นลักษณะของความเปลี่ยนแปลงทำนองสายน้ำไหลหรือกระแสไฟที่กำลังปรากฏอยู่ กระแสไฟในขณะนี้ กับกระแสไฟเมื่อ หนึ่งนาทีที่แล้วเป็นคนละกระแสกัน แต่ดูแล้วคล้ายๆจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะมีความสืบเนื่องต่อกันเท่านั้นเอง เมื่อมองย้อนไปสู่อดีตสมัย ก็จะมองเห็นนามรูปทุกลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ประณีตหยาบเลวอยู่ไกลอยู่ใกล้เป็นต้น ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอยู่เช่นนั้น แต่การใช้ปัญญาพินิจพิจารณานั้น ก็อาจจะอาศัยนัยยะ ของอะไรก็ได้ อย่างพระปตาจาราเถรีท่านประสบปัญหาความสูญเสียอย่างรุนแรง ชั่วระยะเวลาเพียงคืนเดียว สามีหนึ่งคน ลูกชายสองคน พี่ชายหนึ่งคนกับพ่อแม่รวมหกคน ได้ตายลงในคืนเดียวกันเท่านั้น จนท่าน สติวิปลาสคือเป็นบ้าไปได้ แต่เมื่อไปสู่พุทธสำนัก อาศัยพระพุทธดำรัสที่ตรัสว่าจงกลับได้สติเถิดภคินี ท่านก็หายจากความเป็นบ้า และเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งท่านตักน้ำ แล้วเทลงไปที่พื้นดิน น้ำไหลไปช่วงหนึ่งก็หายไป ท่านก็ตักมากขึ้นอีก เทลงไปอีกน้ำไหลไปไกลกว่าก่อน แต่ก็หายไปอีก ตักเพิ่มขึ้นอีกเทลงอีก น้ำไหลไปไกลกว่าเดิม แต่ในที่สุดก็ ดูดซึมหายไปในดินหมดอีก ท่านก็อาศัยน้ำที่ท่านตักขึ้นเพียงสามครั้งแล้วก็เทลงไปในดิน พิจารณามองดูชีวิต ของคนสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งท่านฝังใจอยู่ ฝังใจอยู่กับครอบครัวทั้งหกคน ที่ตายจากไปในวัยที่ต่างๆลูกคนเล็กเกิดในวันนั้นเกิดในคืนนั้นแล้วก็ตายในคืนนั้น ลูกคนโตเกิดปีก่อนมาตายในคืนนั้น สามีเกิดนานกว่านั้นก็มาตายในคืนนั้น พี่ชายเกิดนานขึ้นแต่ก็ตายเหมือนกัน พ่อแม่เกิดนานไปกว่านั้นแล้วก็ต้องตายเหมือนกัน ก็มองเห็นชีวิตว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนั้น เกิดขึ้นดำรงอยู่ด้วยเหตุปัจจัย สัตว์ทั้งหลายจึงอาจจะเกิด ในวัยต้นๆเพราะบุญกุศลจำนวนน้อยเหมือนน้ำที่เทลงไปในดินเพียงเล็กน้อย ไหลลงไปแล้วก็หมด สัตว์บางจำพวกอาจจะตายในมัชฌิมวัยคือวัยตอนกลาง เพราะบุญกุศลมีประมาณ มีพอประมาณ เหมือนกับน้ำที่เทลงไป ในครั้งที่สอง ไหลเลยไปหน่อยแต่ในที่สุดมันก็หมดเหมือนกัน สัตว์บางจำพวก มีอายุยืน นานกว่าพวกที่สองและพวกที่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ต้องแตกดับไป เหมือนกับน้ำปริมาณมากที่ท่านตักขึ้น ในครั้งที่สามและเทลงไปฉะนั้น ท่านก็ดูตรงนี้เอง ดูกลับไปกลับมาพิจารณากลับไปกลับมา จนมองเห็นความไม่เที่ยง ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ความดำรงอยู่เพียงชั่วขณะ ของสัตว์และสังขารทั้งหลาย เพราะปัญหาเรื่องสัตว์และสังขารที่พระพุทธเจ้ามักใช้คำว่าสังขาร เป็นลักษณะร่วม ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย คือเกิดขึ้นมาด้วยเหตุปัจจัยต่างๆดำรงอยู่ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆและเมื่อเหตุปัจจัยหลักในการดำรงอยู่ เสื่อมสลายไป ความดำรงอยู่ของสิ่งเหล่านั้นก็หมดสิ้นตามไปด้วย ก็มีมากไปอย่างนั้นเอง เอกภาพของคนสัตว์สิ่งของจึงอยู่ในภาวะที่เป็นไตรลักษณ์ดังกล่าวแล้ว ดังนั้นท่านจึงหาความเข้าใจกับเพียงน้ำซึ่งเทลงไปสามครั้ง น้ำนั้นก็เป็นรูป การใช้ปัญญาพินิจพิจารณาของท่านก็เป็นนาม ภาวะความเปลี่ยนแปลงก็เป็นนาม ก็แสดงว่าเห็นนามเห็นรูปอยู่ในขณะนั้น ในที่สุดก็เริ่ม พิจารณาเห็นด้วยปัญญาอย่างลงถึงความจริง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ พระคันธกุฎี รู้ด้วยพระญาณว่า พระนางปตาจารากำลังพิจารณาเห็นไตรลักษณ์เช่นนั้น ก็ทรงเปล่งฉัพพรรณรังสีไปคล้ายๆกับปรากฏพระองค์เฉพาะหน้าของนาง และรับสั่งว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆปตาจารา เป็นเช่นนั้นจริงๆปตาจารา คนเราแม้จะมีอายุยืนตั้งร้อยปี แต่ถ้าไม่เห็นความเกิดและความดับแล้ว ก็สู้คนที่มีอายุเพียงวันเดียว แต่เห็นความเกิดความดับของสังขารทั้งหลายไม่ได้ เมื่อท่านได้ฟังพระธรรมเทศนาเช่นนั้นพิจารณาตามไป ก็บรรลุอรหันต์ในที่นั้นเอง ซึ่งเป็นการบรรลุอรหันต์ในอิริยาบถที่แปลกคือในขณะที่ล้างเท้าอยู่เท่านั้น อันเป็นการชี้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าตัววิปัสสนากรรมฐานนั้น ไม่ค่อยจะเกี่ยวกับสถานที่อะไรเท่าไหร่ และไม่เกี่ยวกับอิริยาบถมากมายอะไร ตัวการสำคัญอยู่ที่ ปัญญาพิจารณาเห็นถึงความจริงของนามรูปตามหลักของพระไตรลักษณ์ คนจะอยู่ในอิริยาบถอะไรก็ได้ เพราะตามหลักฐานที่ปรากฏในพระพุทธศาสนานั้น ท่านบรรลุมรรคผลกันได้ทุกอิริยาบถ พระองค์เดินเดินหยุดมองดูพยับแดดดูความเปลี่ยนแปลงของพยับแดดซึ่งเป็นรูปชนิดหนึ่ง ท่านก็มองดูไปเรื่อย มองแต่ไกลๆเห็นภาพคล้ายๆกับมีชีวิตเคลื่อนไหวไปมาได้ แต่ภาพนั้นก็ถอยห่างออกไปทุกทีไม่เคยเจอจริงๆ ก็คล้ายๆกับว่า บุคคลขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศ มองเห็นเขียวอยู่เรื่อย ท้องฟ้าสีครามอยู่เรื่อย คล้ายๆจะไปถึง แต่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยถึงสักทีหนึ่ง ภาพนั้นจึงเป็นเพียงมายาเป็นภาพลวงตาเท่านั้น มองดูแล้วคล้ายๆใกล้ แต่แท้ที่จริงไกล แต่ไกลยังไงก็ไม่เคยไปถึงมัน ไม่ว่าจะด้วยยานพาหนะอะไรก็ตาม ไอ้ความเป็นรูปเป็นนามของสิ่งทั้งหลาย จึงเป็นเรื่องของสังขารธรรม ที่มีการปรุงแต่งกันดังกล่าว บุคคลอาศัยการพินิจพิจารณาโดยนัยยะใดนัยยะหนึ่ง แม้ในสามช่วง ที่กล่าวมาแล้ว ก็จะเห็นความจริงตามหลัก ของพระไตรลักษณ์ที่เรียกว่าอนิจจตาได้ อีกชั้นหนึ่งนั้น ให้พิจารณาในแง่ของสันตติ ที่ท่านใช้คำว่าสันตติสัมมสนะใน คือนัยยะแห่งการพินิจพิจารณาแบบการเกิดที่สืบเนื่องกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวการนี้เป็นตัวหลัก ที่บังไตรลักษณ์ข้อนี้เอาไว้ คือบังความเป็นอนิจจตาเอาไว้ ได้แก่สันตติคือสิ่งที่เกิดสืบเนื่องกัน มันไหลติดต่อกันทยอยกันมาอย่างนี้ เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเหมือนกระแสไฟฟ้าที่กำลังปรากฏอยู่ แม่น้ำเจ้าพระยานี่เรียกแม่น้ำเจ้าพระยามานานนะ ที่จริงน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดใดจุดหนึ่งเมื่อวานนี้ มันคนละน้ำกับน้ำในวันนี้ แต่เราก็ยังเรียกอย่างนั้น หรือเหมือนกระแสไฟดังกล่าวแล้ว เพราะอะไรเพราะมันมีการเกิดที่สืบเนื่องกัน เป็นสันตติเกิดดับเกิดดับแต่เกิดดับสืบเนื่องกันไป เมื่อมองด้วยสายตาธรรมดาก็มองเห็นความเป็นอันเดียวกัน แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นกลุ่มของมวล กลุ่มของสสาร ที่เรียงตามสืบเนื่องกันไปเท่านั้น หรือมองให้ชัดอีกนัยยะหนึ่ง ก็จะดูเหมือนเส้นชอล์กที่เราขีดลงบนกระดาน มองแล้วก็เป็นเส้น เป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องดูจะเห็นว่าไม่มีเส้นอยู่เลย นั้นเพียงแต่ผงชอล์กมาวางเรียงกันอยู่เท่านั้นเอง สังขารทั้งหลายก็เหมือนกัน เป็นกลุ่มของสิ่งต่างๆที่มาประกอบกันแล้วก็เกิดสืบเนื่องกันไป ถึงว่ากันตามหลักความเป็นจริงแล้ว ในรูปธรรมเองคนก็ตายกันหมดแล้วเป็นชุดๆไป แต่เนื่องจากสิ่งใหม่มันเกิดมาทดแทนเรื่อย จึงดูแล้วคล้ายๆก็ยังมีอยู่ แล้วเราก็พูดกันในแง่ของสมมติ เช่นผมตายหนังตายเล็บตาย มันก็ตายจริงๆแต่เนื่องจากมันมีอันใหม่เกิดขึ้นมา เราจึงถือว่าเป็นการตายแบบสมมติไม่ใช่ตายจริง ซึ่งในแง่ของความจริงได้ตายจริงแล้วในส่วนนั้นได้ตายไปอย่างแท้จริงแล้ว เมื่อส่วนใหม่เกิดมาก็เกิดเพื่อจะตายต่อไป มาดูที่ร่างกายของคนเรา ซึ่งเวลาสอนจะทรงสอนให้ดูตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงปลายเล็บเท้า จะดูในจุดไหน เฉพาะในจุดนี้ก็คือจุดของความเปลี่ยนแปลง เห็นว่าผมเก่าก็หลุดร่วงมา ผมใหม่ก็เกิดขึ้นแทน ผมเก่าที่ตัดขาดไปผมใหม่ก็เกิดมาทดแทนอยู่เรื่อย ซึ่งว่าที่จริงเป็นคนละผมกัน แล้วคนละเหตุคนละปัจจัยกันด้วย แต่อาศัยความสืบเนื่องเหล่านี้เอง เมื่อคนไม่แยกออก ก็มองดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่างฟิล์มภาพยนตร์ที่กล่าวมาแล้ว นี่ก็คือเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของสันตติ ที่เกิดติดต่อกันไป คล้ายๆกับเวลาคนเขียนการ์ตูนที่ออกมาในรูปต่างๆเขาก็เขียนกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นภาพ แล้วก็ใช้เครื่องฉายให้มันหมุนได้ เวลาหมุนก็ดูคล้ายๆการ์ตูนวิ่งแล่นอะไรต่างๆ ที่จริงเป็นภาพนิ่งทั้งหมด เพราะอาศัยสันตติที่หมุนสืบเนื่องกันไปไม่ขาดสายนั่นเอง ความเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรต่างๆจึงยังปรากฏอยู่ ทางศาสนาจึงสอน ในแง่ที่ให้แยกตัวสันตติออกไป คือการที่เกิดสืบเนื่องกันออกไป แล้วก็จะเห็นความจริงแห่งสังขารตามข้อว่าอนิจจตาดังกล่าวแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้าใจว่าชั้นนี้คือชั้นของวิปัสสนา ไม่ใช่ชั้นของสมมติสัจจะ ชั้นสมมติสัจจะ เช่นว่าบุญบาปต่างๆที่บุคคลทำไว้ มันก็มีลักษณะของสันตติคือการเกิดสืบเนื่องกัน และคนจะต้องรับผิดชอบในผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำเหล่านั้น คล้ายๆกับไฟใครไปจุดไฟเข้าในจุดนี้ในที่นี้ แล้วไฟลามไปไหม้ที่บางลำพู ซึ่งว่าที่จริงเป็นคนละไฟกัน เราจุดในวัดบวรไม่ได้เกี่ยวกับไฟที่บางลำพู แต่เนื่องจากเป็นไฟที่เกิดสืบเนื่องไปจากที่นี่ เพราะฉะนั้นผลจากไฟไหม้ที่บางลำพูเราต้องรับด้วย นี่คือความจริงในขั้นสมมติ ขั้นบาปขั้นบุญขั้นโลกิยะ ส่วนความจริงขั้นพระไตรลักษณ์เป็นการเข้าถึงความจริงที่แท้จริง ของโลกของชีวิตทั้งหลาย ซึ่งเมื่อเห็นความจริงในชั้นนี้ได้ ก็จะสามารถบรรเทาความหลง ความเข้าใจผิดความยึดติดด้วยอำนาจตัณหามานะในสัตว์และสังขารทั้งหลายลงไปได้ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานในส่วนพิจารณาอนิจจตา จะเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขารทั้งหลาย ด้วยการเพิก คือหมายความว่าแยกตัวสันตติออกไปตัวสืบเนื่องออกไป ทำนองเดียวกับดึงฟิล์มภาพยนตร์มาจากเครื่องฉายภาพยนตร์แล้วมาดูด้วยตา ก็จะเห็นว่า แท้ที่จริงแล้วไม่มีภาวะอย่างนั้นอยู่อย่างจริงๆเป็นอาการเกิดสืบเนื่องของสิ่งเหล่านั้น เมื่อเห็นตามพิจารณาตามไปโดยลำดับ ซึ่งยังมีขั้นตอนอีกมากนะ ปัญญาความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้งก็จะบังเกิดขึ้น ซึ่งข้อนี้ได้ทรงแสดงไว้ว่า เมื่อใดบุคคลมาเห็นสังขารทั้งหลายว่าเป็นของไม่เที่ยง เมื่อนั้นย่อมจะหน่ายในทุกข์ นี่คือทางแห่งความหมดจดหรือทางแห่งวิสุทธิ์ หรือทิฏฐิวิสุทธิ์ดังที่กล่าว ต่อแต่นี้ไป ก็ให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป